คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับตอนนี้มีกลุ่มประชาชนจำนวนหนึ่งครับมารวมตัวเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างนะครับที่หน้าตึกของเราเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่เหตุการณ์ล่าสุดนะครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวภาคสนามอยู่ในเหตุการณ์แล้วครับ
อยากมีบ้านทำงานทุกวันมันเหนื่อยแล้ว
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนที่กำลังเรียกร้องอะไรอยู่บางอย่าง ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาต้องการอะไร เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพวกเขาทีละคนดีกว่าค่ะ
ผมไม่ได้เป็นพนักงานประจำไม่มีสลิปเงินเดือน กู้บ้านไม่ได้เลยครับ
รายได้ก็มีแต่ไม่มีเอกสารที่ธนาคารอยากได้ ก็เลยกู้บ้านไม่ผ่านนะคะ
อาชีพอิสระอย่างผม ธนาคารไม่กู้ครับ
เพิ่งเริ่มทำงานเงินเดือนก็น้อย แบบนี้ใครจะให้กู้ครับ
ไม่มีเงินจอง จะผ่อนต่องวดก็ผ่อนไม่ไหว
ดอกเบี้ยแพงเกินไป ฉันจ่ายไม่ไหวหรอกจ้า
ได้ฟังเหตุผลของแต่ละคนแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนล้วนอยากมีบ้าน งั้นเราต้องมาหาทาง
ออกยังไงใช่ไหมครับ แบมเข้าใจข้อเรียกร้องของทุกคน ตอนนี้แบมมีโครงการทรัพย์มหาชน เพื่อบ้านของคนสู้ชีวิต
โครงการทรัพย์มหาชนคืออะไรอ่ะ
ไม่มีสลิปเงินเดือน
จะผ่อนต่องวดก็ผ่อนไม่ไหว
ธนาคารไม่ให้กู้ครับ
ดอกเบี้ยแพงเกินไป
แบบนี้ใครจะให้กู้ครับ
ได้สิครับ เพราะโครงการนี้ค่าจองเริ่มต้นแค่ 1,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 500 บาทต่อเดือน ดอกเบี้ยเพียง 0% ในปีแรก ส่วนในปีที่ 2 และปีที่ 3 ดอกเบี้ยแค่ 3% เท่านั้น
แบบนี้เราก็มีสิทธิ์มีบ้านแล้วสิ
เอาทุกคนไปแบมกัน
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ตึงเครียดเมื่อสักครู่ได้จบลงอย่างสวยงามค่ะ ด้วยโครงการทรัพย์มหาชน เพื่อบ้านของคนสู้ชีวิต ขออนุญาตตัดกลับไปที่สตูดิโอก่อนนะคะ
เอ้า ผู้ประกาศหายไปไหน สงสัยไปต่อแถวซื้อบ้านที่แบมเหมือนกัน
โครงการทรัพย์มหาชน เพื่อบ้านของคนสู้ชีวิต ค่าจองเริ่มต้นแค่ 1,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 500 บาทต่อเดือน ดอกเบี้ยเพียง 0% ในปีแรก ส่วนปีที่ 2 และปีที่ 3 ดอกเบี้ยแค่ 3% สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 02-630-0700 Facebook Fanpage BAM Thailand หรือ www.bam.co.th ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 ธันวาคม 2568